ทีนี้การทำสมาธิภาวนา เราก็ ให้พิจารณาตั้งแต่ เรามาวันเสาร์ จนกระทั่งถึงวันนี้ มันดีขึ้นไหม พิจารณาทบทวนตัวเอง ถ้ามันเบาขึ้น มันโล่งมันโปร่งขึ้นนั่นแสดงว่า สมาธิของเรานั้นก้าวหน้าขึ้น เรามาอยู่ในสถานที่นี้ถือว่าเป็น สถานที่เป็นมงคลภูค้อนี้เป็นสถานที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตั้งแต่สมัยหลวงปู่สอน หลายๆรูป ที่เป็นเกจิใหญ่ๆท่านได้มาบำเพ็ญภาวนาณสถานที่นี้ภูค้อแห่งนี้ นั่นก็แสดงว่า สถานที่นี้เป็นสถานที่ไม่ธรรมดา เราอย่าได้ประมาทนะมาสถานที่นี้ถือว่า เป็นบุญสูงสุดของเราที่ได้มาภาวนาในสถานที่ที่มีพลังงานพิเศษ การบำเพ็ญสมาธิภาวนาเราจะสังเกตเห็นว่าครูบาอาจารย์ต่างๆนั้นน่ะ ท่านแสวงหานะ ไม่ใช่ท่านจะอยู่ในวัดอย่างเดียว พอออกพรรษาแล้วท่านก็ ปลีกวิเวก ไปแสวงหาที่ต่างๆ ตามป่า บ้างตามเขาบ้างถ้ำลี้ลับบ้างเพื่อไปหาสถานที่ภาวนาเพราะแต่ละสถานที่นี้ มันมีพลังงานไม่เหมือนกันอันนี้ คนที่ทำสมาธิได้ท่านจะรู้ พลังงานแต่ละที่นั้นมันจะหนุน การบำเพ็ญภาวนาให้สูงยิ่งขึ้นไป คนที่ทำสมาธิใหม่ๆจะไม่รู้ว่า สถานที่มีความสำคัญ หรือแม้กระทั่ง ชีวิตฆราวาสสถานที่นี้ก็สำคัญนะ เราอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะถ้าอยู่ในทำเลดีทางจีนเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยดี การค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง ชีวิตก็ ประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น ถ้าได้ทำเลดีนะ แต่ถ้าได้ทำเลไม่ดีก็การค้าขายก็ไม่ดี ชีวิตก็ไม่เจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นสถานที่นี่ ทั้งทางโลก ทั้งทางธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญเราอย่าคิดว่าไม่สำคัญ โดยเฉพาะการบำเพ็ญสมาธิภาวนาบางคนไม่เห็นความสำคัญของสถานที่บอกว่าไปที่ไหนก็ได้ ไปที่วัดไหนก็ได้ ไปที่สถานที่ไหนก็ได้ไปที่ถ้ำไหนก็ได้อันนี้ต้องระวัง ถ้าสถานที่นั้นไม่หนุนบุญบารมีของเราแล้วก็อยู่ไม่ได้นะ อาจารย์รูปหนึ่งที่ภูค้อนี่แหละไปคุยกับท่านเมื่อสองสามวันนี่ ท่านอยู่ในถ้ำเมงนี่แหละเคยไปคุยธรรมะกับท่านโอ้สมาธิท่านไม่ธรรมดา แต่ว่าต่อมาท่านก็ ปลีกวิเวกโน่นไปภาคเหนือนั่นน่ะไปอยู่กับมูเซอร์มันเป็นคน หลายๆกลุ่มมาร่วมกันมูเซอร์ก็มีจีนฮอก็มีท่านบอกว่าท่านไปอยู่ในถ้ำปรากฏว่าอยู่ไปอยู่มาวันหนึ่งบาตรท่านก็เขาก็เอาไปทิ้งเต็นท์ธุดงค์ท่านเขาก็เผาดีนะท่านว่าจีวรนั้นเขาไม่เห็นถ้าเขาเห็นจีวรก็เสร็จเลยเผาหมดเลยทั้งจีวร จนท่านได้หนีถ้ำนั้นมากลับมาพอกลับมาภูค้อนี่ก็ถ้ำที่ท่านอยู่ก็ถูกยึดไปแล้วทีนี้ก็ต้องไปอยู่ท่านใหม่ซึ่งไม่ไม่ดีเหมือนเดิม เราก็มาพิจารณาว่าโอ้สถานที่นี่ มันเป็นสิ่งสำคัญนะถ้าไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่เป็นมงคลแล้วแล้วก็มันจะมีเหตุเป็นไปต่างๆนานาอันนี้ให้เราสังเกตนะการทำสมาธิภาวนาเนี่ยมันเป็นของละเอียดแม้กระทั่งในถ้ำถ้ำหนึ่งพิกัดในการทำสมาธิก็ไม่เหมือนกันมุมแต่ละคนว่าจะนั่งมุมไหนที่จะเข้าสมาธิได้ง่ายเราก็ต้องดูเอาเองแต่ละคนนี่ธาตุไม่เหมือนกันคืออาจารย์นี่ก็ไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเออทำไมแต่ละสถานที่นี้พลังงานไม่เหมือนกันบางที่ก็พลังงานนั้นไม่หนุนการบำเพ็ญสมาธิภาวนาของเรา บางสถานที่ก็หนุน ทีนี้การจะรู้ว่าสถานที่นั้น หนุน การทำจิตของเราให้สงบหรือไม่เราก็ตรวจดู ด้วยจิตสัมผัสคือเบื้องต้นนี้บุคคลที่ยังไม่ได้ความสามารถพิเศษอย่างที่ว่ามาก็ต้องใช้จิตสัมผัส จิตสัมผัสนี่มันมีทุกคนนั่นแหละ คำว่าจิตสัมผัสก็คือความรู้สึกนั่นแหละว่าพอเรานั่งปั๊บเราดูที่จิตของเราเลยว่าจิตจิตของเรานั้นมันรู้สึกยังไงณสถานที่นั้นในสมัยพระพุทธเจ้านี่สบายเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้บอก ในสมัยพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้บอกนะพระแต่ละรูปแต่ละรูปที่เข้าไปหาพระพุทธเจ้านี่ พอท่านแสดงธรรมเสร็จปุ๊บนี่ท่านก็จะชี้ว่าโอ้ท่านจะต้องไปอยู่ณสถานที่นี้ ท่านจะต้องไปอยู่ณสถานที่นี้ สถานที่นี้ไม่เหมาะสำหรับท่านท่านอย่าไปนะ พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยท่านรู้ว่าไปสถานที่ไหนถึงจะเจริญ ไปสถานที่ไหนไม่เจริญ อันนี้มันเป็นความรู้ระดับพระพุทธเจ้าระดับพระพุทธเจ้าท่านรู้หมดเลยว่าสถานที่นี้เกี่ยวพันกับบุคคลผู้นี้มามาในอดีตชาติน้อยใหญ่ เท่าไหร่ท่านรู้หมดเลยนะแต่ว่าเราไม่รู้ แล้วครูหาครูบาอาจารย์ที่จะรู้ในสมัยนี้ก็ไม่ใช่จะหาได้ง่ายนะ ฉันว่าหายากมาก ครูบาอาจารย์ที่จะมีความรู้พิเศษว่าสถานที่นี้เหมาะสำหรับเราสถานที่นี้ไม่เหมาะสำหรับเรา เมื่อไม่มีครูบาอาจารย์เราก็ใช้จิตสัมผัสเอา ในการทำสมาธิภาวนาคำว่าจิตสัมผัสก็คือความรู้สึกเรานั่นแหละ ว่าเราไปนั่งสถานที่นั้นความรู้สึกเราเป็นยังไง ถ้าความรู้สึกเราโปร่งโล่งคือหายใจก็โล่งความรู้สึกก็โปร่งบริกรรมอะไรนี่มันก็ดูดเข้าไปนั้นแสดงว่าเป็นสถานที่มงคลแต่ถ้าสถานที่ไหนพอเรานั่งปุ๊บมันมืดตึ๊บหายใจก็ยากหายใจก็ลำบากกล่าวคำบริกรรมก็ติดติดขัดขัดจิตใจก็ฟุ้งซ่าน สมาธิไม่รวมตัวอย่างนี้เราจะต้องย้ายแล้วล่ะ สถานที่นั้นเราอย่าไปบำเพ็ญภาวนาเพราะสถานที่นั้นเราไม่จำเป็นจะต้องรู้ว่ามันมีอะไรเราไม่ต้องจำเป็นต้องรู้แต่ว่าเรารู้แค่ว่ามันไม่หนุนการทำสมาธิของเรา อันนี้แต่ละคนเนี่ยต้องใช้จิตสัมผัสเอาเองนะอย่าไป ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะการทำสมาธิภาวนาไม่ใช่ว่า จะไปทำที่ไหนก็ได้นั่งที่ไหนก็ได้นะ ใช้จิตสัมผัสของเราทุกคนนั่นแหละมีความรู้พิเศษ เขาเรียกว่าญาณอย่างรู้ในระดับใดระดับหนึ่งทั้งนั้น มีจิตสัมผัสทั้งนั้น แล้วก็ใช้ตัวนั้นแหละเป็นเบื้องต้น ในการดูพิกัดของเราแม้กระทั่งถ้ำนี้แหละ ที่เรานั่งอยู่นี่พิกัดไหนที่ เรานั่งแล้วมัน โล่งมันโปร่งมันเบาหายใจก็คล่อง กำหนดคำบริกรรมก็เข้าสมาธิได้ง่ายนั้นแหละเราก็อยู่ในพิกัดนั้น พอมาทำสมาธิภาวนาตอนไหนเราก็มานั่งในพิกัดนั้นเราอย่าไปเปลี่ยนพิกัด อันนี้ให้สังเกตเอาเอง มันมีความสำคัญนะสถานที่แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าของเรานะถ้าเราได้ไปอ่านประวัติของพระพุทธเจ้า ท่านแสวงหานะพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าท่านจะไปตรัสรู้ ในที่ไหนก็ได้นะ ท่านแสวงหาพระอาจารย์นี่ไปอินเดียไป ได้ไปที่พุทธคยาต้นพระศรีมหาโพธิ์จากสถานที่ ที่ท่านทรมานตนเองก่อนที่จะตรัสรู้ว่าท่านทรมาน ตัวเองในสถานที่หนึ่งห่างจากต้นโพธิ์ที่ท่านตรัสรู้หลายกิโลนะน่าจะเท่าๆกันกับจากภูธรรมพระไปภูผาพึ่งนะมั่งประมาณสัก ยี่สิบกิโล มีสถานที่ท่านทรมานตนเอง กับสถานที่ตรัสรู้ทำไมไม่ได้ตรัสรู้ในสถานที่ทรมานตัวเอง นี่มันก็เป็นสิ่งที่น่าคิด แล้วทำไมพระองค์ท่านถึงเดินไปจากที่นั่น ไปสู่ สถานที่ตรัสรู้คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ แล้วก็ต้นอื่นก็ไม่ตรัสรู้แต่ไปตรัสรู้ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์และเวลาเข้าไปสู่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ตามตำราก็ว่าพระองค์ทรงประทับยืนลำพึง ในทิศใต้แผ่นดินก็ยวบ พระองค์ก็ลำพึงว่าเออสถานที่นี้ทิศใต้นี้ไม่เหมาะที่จะตรัสรู้เพราะเพราะยืนอยู่แล้วมันยวบมันอ่อนมัน จะมารับ ธรรมะการตรัสรู้ของเราไม่ได้ท่านก็ย้ายไปทิศเหนือพอทิศเหนือก็ยวบอีกก็ทรงลำพึงอีกว่าเออทิศเหนือก็ไม่ใช่รับธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้ก็ไปทางทิศตะวันตก ทรงประทับยืน ก็ยวบอีกก็ทรงลำพึงว่าเออทิศตะวันตกนี้มันก็ไม่ใช่ และทรงไปทางทิศตะวันออก พอไปยืนประทับทิศตะวันออกเท่านั้นแหละแข็งเป้งเลย จักรวาลนี้หนุนทั้งหมด ก็เลยได้ ได้ทำบัลลังก์ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทีนี้ ฉันก็ไปดูตามแผนที่นะนะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เอ๊ะทำไม ทิศตะวันตกถึงยวบ ทิศเหนือถึงยวบทิศใต้ถึงยวบ ปรากฏว่า พอไปดูแล้วทิศตะวันตกนะมันเป็นประเทศแขกทั้งนั้น ต้นพระศรีมหาโพธิ์น่ะทิศตะวันตกเป็นประเทศแขกทั้งนั้นเป็นประเทศปากีสถานอิรักอิหร่านไปทางโน้นแต่ทิศตะวันออกนี่มาทางนี้แล้วมาทางพม่ามาทางไทยมาทางลาว มาทางกัมพูชา ฉันก็เลยคิดว่าโอ้พระพุทธเจ้าของเรานี่ทรงเล็งเห็นว่าในอนาคตศาสนาของพระพุทธองค์นี่มันจะเจริญมาทางทิศตะวันออกตะวันตกไม่เจริญเพราะฉะนั้นการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ในต้นโพต้นเดียวนะ การตรัสรู้ของพระองค์ในต้นโพต้นเดียวนะต้องเลือกทิศเลือกพิกัด เป้งเลย ทิศอื่นก็ไม่ได้ แต่มาได้ทิศตะวันออก ให้เราคิดพิจารณานะการทำสมาธิภาวนามันละเอียดอย่างนี้สถานที่มันละเอียดอย่างนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ตำราว่าตอนแรกฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่พอมาพิจารณาแล้วก็จากประสบการณ์ที่ไปอยู่ตามถ้ำตามผาตามป่าช้าตามสถานที่ลี้ลับเออเป็นจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าของเราได้ประสบคือแต่ละสถานที่นี่แม้กระทั่งทิศเราก็จะต้องหันให้ถูกนะ ลองหันดูนะถ้าหันไปทิศหนึ่งแล้ว มัน สมาธิมันเกิดยากหายใจก็ฝืดเราลองหันไปอีกทิศ หันไปหันมาแล้วมันอาจจะได้ทิศ ทิศแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะในการทำสมาธิภาวนาให้เรา พิจารณาให้ดี สถานที่นี้ก็จะต้องเลือกพิกัดทิศนั้นก็จะต้องเลือก บางคนก็ได้ทิศใต้บางคนก็ได้ทิศเหนือ บางคนก็ได้ทิศตะวันออกอันนี้มันเป็นเรื่องที่ลี้ลับ เป็นเรื่องที่ลี้ลับจริงๆคือฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้แต่ว่าพิจารณาเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในการเลือกสถานที่ตรัสรู้ต้นโพต้นเดียวนะใต้ก็ไม่เลือก เหนือก็ไม่เลือกตะวันตกก็ไม่เลือกแต่มาเลือกตะวันออก เพราะฉะนั้นเวลาเราทำสมาธิภาวนาในสถานที่นี้ภูเขาแห่งนี้ เราจะต้องพิจารณาด้วย ใช้จิตสัมผัสของเรานี่แหละเบื้องต้น คนที่ยังไม่ได้สมาธิก็ใช้จิตสัมผัสเอา ถ้ามันรู้สึกโล่งเบา หายใจคล่องที่ไหนนั่นแหละเราก็พิกัดของเราที่นั้นทีนี้พอมันเปิดคือจิตมันเปิดเวลาทำสมาธิ เราทำมากเข้ามากเข้า พอจิตมันสงบมากเข้ามากเข้ามันก็จะละเอียดคือจิตนี่มันก็จะละเอียดเข้าไปเข้าไปนะไม่ใช่ว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมนะให้เราสังเกตดีๆนะ ถ้าจิตของเราละเอียดนี่ลมหายใจมันก็จะละเอียด ร่างกายมันก็จะสดชื่น ร่างกาย มันก็จะเบาจะโล่งจะโปร่ง ความคิด ก็จะแหลมคมละเอียด ความรู้สึกนั้นก็จะละเอียด ความจำได้หมายรู้นั้นก็จะละเอียด คือเมื่อจิตละเอียดอย่างเดียวนะกายมันก็ละเอียดมันก็เบามันก็โปร่งมันก็โล่ง ความรู้สึกที่เราเวทนานี้มันก็ละเอียดละเอียดแปลว่า มันมีความรู้สึกสุข ทางจิต ไม่ใช่สุขทางกายอย่างเดียวมีความสุขทางจิตมีความสุขที่ละเอียด มีความสุขที่ ที่อยู่กับความสงบ ไม่ชอบความสุขที่เกิดจากความวุ่นวาย นี่พอมันจิตละเอียดแล้วชอบความสุขที่เกิดจากความสงบ แต่ถ้าจิตมันหยาบแล้วชอบความสุขที่เกิดจากความวุ่นวายความสุขทางตาบ้างทางหูบ้าง ทางจมูกทางลิ้นทางกายบ้าง นี่เขาเรียกว่าความสุขที่หยาบ แต่พอมันเกิดสมาธิพอมันจิตมันละเอียดเข้าไปแล้วมันก็จะชอบความสุขแบบละเอียด ชอบอยู่ในความสงบความสุขที่เกิดจากความสงบนั้นเป็นความสุขที่ละเอียดและประณีต ความจำได้ไหมรู้มันก็จำในสิ่งที่ไม่คิดว่ามันจะจำได้ เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมามันจำได้หมดจำละเอียด นึกถึงปุ๊บมันก็จำได้ทันที เพราะว่าจิตมันละเอียดแล้ว แต่ถ้าจิตหยาบนี่มันลืมมันลืมไปหมดเลยจำอะไรไม่ได้เลยเพราะจิตมันหยาบความคิดความอ่านก็ละเอียดเฉียบแหลมเพราะฉะนั้นการทำจิตให้สงบนี้มันถึงสำคัญถ้าจิตสงบอย่างเดียวจิตละเอียดอย่างเดียวทุกอย่างมันละเอียดไปหมดพอทุกอย่างมันละเอียดไปหมดบุคคลผู้นั้นก็จะเปลี่ยนแหละที่นี่ ชีวิตเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะ จากที่เคยทุกข์มันก็เป็นสุข จากที่มีปัญหานั่นนี่โน่นก็กลายเป็นไม่มีปัญหาเพราะแท้ที่จริงแล้วปัญหามันอยู่ที่จิตถ้าจิตหยาบแล้วปัญหาเยอะปัญหาเล็กก็เป็นปัญหาใหญ่คนที่จิตหยาบ คำว่าจิตหยาบก็คืออะไรจิตมีความโลภ ความโกรธความหลงเต็มร้อย จิตมีความโลภความโกรธความหลงเต็มร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้เรียกว่าจิตหยาบเพราะจิตหยาบปุ๊บปัญหาเล็กนิดเดียวมันก็ใหญ่ ความทุกข์นิดเดียวมันก็เป็นความทุกข์ใหญ่เพราะจิตนั้นมันหยาบไปด้วยความโลภความโกรธความหลง แต่ถ้าจิตละเอียดจิตที่ไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลงถึงไม่ถาวรแม้กระทั่งชั่วคราวชั่วช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลง ก็จะกลายเป็นจิตละเอียดทีนี้พอจิตละเอียดแล้วปัญหาใหญ่ขนาดไหนมันก็เป็นปัญหาเล็กที่คนอื่นว่าทุกข์ทุกข์แต่มันก็ไม่ทุกข์เพราะฉะนั้นความสุขหรือความทุกข์มันอยู่ที่จิตใจของเรา การฝึกจิตนี้มันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญการทำสมาธิภาวนา ให้จิตสงบซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกถึงเป็นสิ่งที่สำคัญถึงเป็นการฟอกเขาเรียกว่าฟอกกายฟอกใจให้มันให้มันบริสุทธิ์ เมื่อกายบริสุทธิ์เมื่อกายสงบจิตมันก็สงบ เมื่อจิตสงบกิเลสอาสวะ ที่สะสม ในจิตตสันดานของแต่ละคนมันก็สงบ เมื่อทุกอย่างสงบที่นี่ความสุขมันก็เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ มันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นภายในใจของแต่ละบุคคล ความสุขนี้นะถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะเป็นความสุขที่น่ามหัศจรรย์มากกว่าความสุขที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายเพราะมันเป็นความสุขที่ละเอียดเป็นความสุขที่ลึกซึ้งเป็นความสุขที่ยาวนานความสุขที่เกิดจากสมาธินะเวลามันเกิดแล้วมันนานมันนานมากกว่าความสุขที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายมันเป็นความสุขที่ให้ความรู้สึกมันอิ่ม มันเต็มแต่ความสุขที่มันเกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้น กาย หรือความสุขที่เกิดจากกินกามเกียรตินั้น มันแป๊บเดียวหายไปแล้วพอหายไปแล้วมันก็หิวอีกมันก็หาอีก ดิ้นอีกถูกตีอีกดิ้นอีกถูกตีอีก ถูกเผาอีกคำว่าถูกตีถูกเผา ต้องแสวงหาต้องดิ้นหาต้องรนหาต้องต่อสู้ ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่จบไม่สิ้นสักที นี่เขาเรียกว่าความสุขที่เกิดจากความโลภความโกรธความหลงมันไม่จบมันร้อนแต่ความสุขที่มันเกิดจากความสงบมันเย็นเพราะมันเกิดขึ้นแล้วเราจะเห็นข้อเปรียบเทียบ เออนี่มันสุขสองอย่างเนี่ยมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย มันมีค่ามากกว่ามีเงินมีทองเป็นเท่าไหร่ก็ ประมาณไม่ได้ถึงจะมีเงินมากมายขนาดไหนถ้าไม่มีความสุขสงบ ทางจิตมันก็ไม่มีความหมายอะไรเงินทองข้าวของมันไม่มีความหมายอะไร มันมีแต่พิษเท่านั้นเพราะฉะนั้นการที่เรามาทำจิตใจให้สงบนี่ถึงเป็นการเดินตามทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ ระดับพระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้มันก็ต้องเป็นของพิเศษสิ ได้ทรงบอกว่าถ้าจิตสงบมันจึงจะพบความสุขที่ละเอียดลึกซึ้งดีกว่ามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเสียอีก ทรงพูดไว้อย่างนี้มันก็แสดงว่าจริงสิ ได้ระดับพระพุทธเจ้าพูดพูดอะไรใครจะมาโกหกหลอกลวงพระพุทธเจ้าพูดไว้ มันอยู่ที่ว่าเราจะทำจริงจังไหม ถ้าเราจริงจังมันเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ความสุขที่ละเอียดประณีตความสุขที่มันเกิดจากความสงบ จากการฝึกจิตนี้พอมันเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะไม่ลืมไม่ลืมนะมันเป็นอุปนิสัยวาสนาชาตินี้และชาติชาติต่อไปด้วย ภพชาติน้อยใหญ่ถ้ายังไม่หมดกิเลสตัณหานี้มันก็จะแสวงหา เส้นทางนี้จนกระทั่งสุดท้ายเมื่อบุญวาสนาของแต่ละคนมันมาถึงเข้าอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าบุญวาสนาแต่ละคนมันจะถึงตอนไหนอาจจะถึงเดี๋ยวนี้ก็ได้ถ้ามันถึง เข้าแล้วก็ มันก็จะมาสัจฉิกันเดี๋ยวนั้นคำว่าสัจฉิก็คือมันก็จะได้บรรลุจิตมันก็จะเปิด เปิดให้เราเห็น คำว่าจิตเปิดก็คือจิตมันสงบลงจนกระทั่งเต็มกำลังของมันเปิดให้เราเห็นว่าธรรมชาติของจิตนี่มันเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ สิ่งที่สว่างไสว เพราะมันเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วญาณต่างๆที่เราเคยบำเพ็ญมาบุญบารมีที่เคยบำเพ็ญมาทั้งหมดมันจะเข้ามารวมกันในขณะนั้นคนที่ธรรมดาก็ก็แก๊กแก๊กก็กลายเป็นคนที่มีบุญบารมีด้วยอำนาจการฝึกจิต เพราะฉะนั้นเราจึงไม่แปลกใจว่าบางคนนี่อ่านก็ไม่ออกเขียนก็ไม่ได้แต่พอจิตสงบ ในขั้นลึกซึ้ง แล้วบุญบารมีเขาในอดีตชาติก็จะมารวมกันในขณะนั้นที่บุญบารมีเรามันไม่ถึงที่มีปัญหานั่นนี่โน่น ก็เพราะว่าจิตใจของเรายังไม่สงบ พอจิตใจไม่สงบได้ที่มันก็ยังไม่เปิด บุญอยากมาอยู่แต่มันมาไม่ได้เพราะมันปิดไว้ อะไรปิดไว้ก็คือกิเลสนั่นแหละปิดไม่ให้บุญ ที่เราทำในอดีตชาติแต่ละคนมันก็มีบุญทั้งนั้นทำมาในอดีตชาติรวมทั้งชาตินี้ ทำมาเท่าไหร่เราก็ไม่รู้แต่บุญเก่านั้นมันมาหนุนไม่ทัน มาหนุนไม่ได้เพราะว่ามันมี กิเลสต่างๆในจิตใจของเรามันปิดไว้ ถ้าเราเพิกกิเลสออกได้ชั่วคราวนี้บุญเขาจะมาหนุนทั้งหมดเลย อันนี้เราก็ลองพิจารณาพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเพียรพยายามนะหกปีไม่ได้ เพราะกรรมมาบัง เพียรพยายามมาหกปีจิตไม่สงบ ถึงขั้นลึกซึ้ง เพราะกรรมมาบังกรรมเคยได้ไปสบประมาทพระพุทธเจ้าไว้ว่าคนที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นไม่มี ในชาติหนึ่งพระองค์ได้เสวยพระชาติเป็นนักปราชญ์ คนที่เป็นนักปราชญ์เนี่ยมักจะเย่อหยิ่งตัวเองชื่อโชติบาล ไปสบประมาทพระกัสสปะพุทธเจ้าว่าคนที่จะเป็นพุทธเจ้าไม่มีคนที่จะรู้สรรพสิ่งไม่มี ก็ได้ผลกรรมนั้นนะมาบัง ให้พระองค์นั้นแสวงหาทางผิดถึงหกปีสมาธิก็ไม่เกิดหมายถึงสมาสมาธินะคือสมาธิมันมีสองแบบมิจฉาสมาธิกับสัมมาสมาธิที่ไม่ได้ตรัสรู้หกปีเพียรพยายามเท่าไหร่ก็ไม่ได้ตรัสรู้เพราะว่าพระองค์ทรงปฏิบัติมิจฉาสมาธิ ไม่ไม่ใช่สัมมาสมาธิ คำว่ามิจฉาสมาธิก็คือทรมานตัวเอง ด้วยการคิดว่าทรมานตัวเองเนี่ยมันเป็นทางหลุดพ้น แต่ สุดท้ายก็ไม่หลุดพ้นเพราะว่าทรมานร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่ทางหลุดพ้น การจะหลุดพ้นก็จะจะต้องมาเพ่งเพ่งที่จิต เพราะว่าทุกข์ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นที่กายมันเกิดขึ้นที่จิต จะดับทุกข์ทั้งหมดมันก็ต้องมาดับที่จิตทีนี้พอหมดผลกรรมเนื่องจากว่าพระองค์ได้ไปนั่งที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เข้าฌานได้คำว่าเข้าฌานได้หมายความว่าจิตมันเปิดแล้วทีนี้ตั้งแต่ฌานที่หนึ่งอย่างฉันได้พูดไว้แล้วว่าการเข้าฌานความคิดนี้มันดับไป เหลือแต่ตัวรู้เหลือแต่จิต ความคิดมันดับไปแล้วสมาธิมันก็เกิดโดยอัตโนมัติไม่ต้องบังคับจิตมันสงบโดยอัตโนมัติไม่ต้องบังคับความรับรู้ทางกายตาหูจมูกลิ้น กายก็ดับนั่นคือลักษณะของฌาน ตาความรับรู้ทางตาว่าตาของฉันนี่มันก็ดับ หูว่าหูของฉันมันก็ดับจมูกของฉันมันก็ดับลิ้นของฉันก็ดับกาย ฉันนี่ก็ดับพอมาดับตาหูจมูกลิ้นกายใจมันดับ มันดับไปแล้วลมหายใจนี้มันก็ละเอียดเข้าสุดท้ายมันก็ดับพอลมหายใจดับความคิดมันก็ดับพอความคิดดับแล้วจิตมันก็จะสงบเป็นอัตโนมัติไม่ต้องบังคับแล้วทีนี้เหมือนเครื่องบินที่มันบินขึ้นได้ระดับแล้วไม่ต้องบังคับมันก็จะล่อน แล้วแต่มันจะร่อนไปไหนหรือเหมือนกับนก ที่มันบินขึ้นแล้วพอมัน ไปอยู่ในระดับท้องฟ้าที่ มันได้ระดับมันไม่ต้องบินมันก็ กางปีกเฉยๆมันก็ไป ของมัน จิตที่มันเข้าฌานมันก็ลักษณะเดียวกันมันยากมันยากตอนที่ขึ้นนี่แหละมันยากมันยากตอนเข้าไปดับความคิดนี่แหละ เข้าไปดับสังขารกายคือเข้าไปดับตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันยากตรงนี้เข้าไปดับสังขารจิต คือความคิดต่างๆมันยากมันยากตรงนี้เราจึงจึงต้องใช้คำบริกรรม อันนี้พูดถึงบุคคลเบื้องต้นนะที่ยังไม่ได้นะแต่พอมันได้ครั้งหนึ่งแล้วทีนี้จิตนี้มันไม่เหมือนตอนที่ยังไม่ได้เวลามันภาวนามันไม่ต้องบริกรรมแล้วทีนี้มันน้อมปุ๊บมันก็เข้าไปปั๊บอันนี้ก็ด้วยบุพเพวาสนาที่บุคคลนั้นบำเพ็ญมาเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ชำนาญเราก็จะต้องทำเพียรเพ่งภาวนาสติปัญญาของแต่ละบุคคลมันก็มีทำไปด้วยความบริสุทธิ์ด้วยความจริงใจ แล้วพอพอมันเกิดครั้งหนึ่งแล้วต่อไปมันก็ง่าย ทุกอย่างนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นสมาธิ ก็ตามหรือทุกอย่างในชีวิตเนี่ยพอมันสำเร็จครั้งหนึ่งมันก็จะง่ายไปหมดแต่ถ้ามันยังไม่สำเร็จมันก็ยากพอมันได้ครั้งหนึ่งแล้วทีนี้มันก็จะน้อมปั๊บความคิดมันก็จะดับปุ๊บความรับรู้ทางกายมันก็จะดับปั๊บลมหายใจมันก็จะดับปั๊บมันไม่นานมันเรื่องจิตมันไม่นานพอมันได้ ทีนี้พระพุทธเจ้าของเราพอพระองค์ได้ ได้แบบนี้ได้ฌานได้บรรลุฌานคือความคิดดับความรับรู้ทางกายดับจิตเข้าองค์ฌานแล้วบุญบารมีทั้งหมดก็มาหนุน ทำไมถึงมาหนุนเพราะว่านิวรธรรมที่ปิดบังจิตเหมือนกับเมฆหมอกที่ปิดบังดวงจันทร์นั่นน่ะ มันสลายไปพอสลายไปปุ๊บเนี่ยมันก็เล็งเห็นแล้วทีนี้บุญบารมีทั้งหมด ที่เคยบำเพ็ญมาภพชาติน้อยใหญ่เข้ามาหนุนเพราะฉะนั้นการทำสมาธิภาวนาเนี่ยพอจิตสงบเข้าสู่ฌานเนี่ยมันถึงเป็นปาฏิหาริย์เพราะว่ามันเป็นจิตที่ไปเชื่อมต่อบุญทั้งหมดของเราที่บำเพ็ญภาวนามาภพชาติน้อยใหญ่คนธรรมดาก็กลายเป็นคนไม่ธรรมดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆรูปอ่านหนังสือไม่ได้ด้วยจบก็แค่ป สี่แต่ไปสอนด็อกเตอร์ได้ก็แล้วกัน ก็เพราะว่าจิตท่าน มันเพิกนิวรธรรมออกได้บุญที่เคยบำเพ็ญมาถึงแม้ชาตินี้จบแค่ป สี่ แต่ว่าบุญบารมีในอดีตชาติท่านบำเพ็ญมาพอมันเข้ามาบวกกับบุญ ใหม่ที่ท่านบำเพ็ญมันก็กลายเป็นอัจฉริยะไป นี่แหละความสำคัญของการฝึกจิตมันเป็นถึงขั้นนี้ เพราะฉะนั้นเราจึงอย่าได้ประมาท ขอให้ตั้งใจทำแม้ว่าจะเหลืออีกแค่วันเดียวก็ขอให้ตั้งใจทำด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความจริงใจการทำสมาธิภาวนาเนี่ยมันจะได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ความจริงใจความบริสุทธิ์ใจไม่ได้อยู่ที่ความคาดหวังหรือความต้องการต่างๆนานาถ้าเรามีความบริสุทธิ์ใจมีความจริงใจแล้วมันจะต้องเกิดแน่ ที่ว่าไม่เกิดนั้นไม่มีเออเอาในวันนี้ ให้ข้อคิดสกิดใจตามกำลังสติปัญญาที่พิจารณาได้พิจารณาเห็นต่อไปก็ขอให้เรานั้นได้ตั้งใจ บำเพ็ญสมาธิภาวนาขอเจริญพร